ต้นกระเจี๊ยบ ชื่อวิทยาศาสตร์ Abelmoschus esculentus ชื่อวงศ์ Malvaceae ลักษณะวิสัยเป็นต้นไม้ยืนต้น ต้นกระเจี๊ยบเป็นพืชที่ปลูกง่าย โตเร็ว และให้ผลผลิตที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง นิยมใช้ในอาหารหลากหลายเมนู โดยเฉพาะในเขตร้อนและเขตอบอุ่นลักษณะเด่นของต้นกระเจี๊ยบเขียวหนึ่งลำต้นเป็นไม้ล้มลุก ตั้งตรง สูงประมาณ 1-2 เมตร ผิวลำต้นมีขนปกคลุมเล็กน้อย2ใบใบเดี่ยว มีลักษณะหยักลึกคล้ายใบแฉก ขนาดใหญ่ สีเขียว3ดอก ดอกเดี่ยว สีเหลืองอ่อน มีกลีบเลี้ยงสีเขียว และจุดสีม่วงเข้มบริเวณฐานดอกสีฝัก ฝักยาว ทรงกระบอกเรียว ปลายแหลม ผิวฝักมีขนและลักษณะเป็นร่องตามแนวยาว ขณะอ่อนมีสีเขียวสด รับประทานได้5รากกระบกรากแก้ว แผ่ขยายในดินลึก คุณค่าทางโภชนาการ กระเจี๊ยบเขียวอุดมด้วยสารอาหารหลากหลาย เช่นใยอาหารช่วยระบบขับถ่ายวิตามินซีเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโฟเลตดีต่อการสร้างเซลล์และระบบประสาทสารเมือกช่วยเคลือบและบำรุงกระเพาะอาหาร 5 รากกระบกรากแก้ว แผ่ขยายในดินลึกคุณค่าทางโภชนาการกระเจี๊ยบเขียวอุดมด้วยสารอาหารหลากหลาย เช่นใยอาหารช่วยระบบขับถ่ายวิตามินซีเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโฟเลตดีต่อการสร้างเซลล์และระบบประสาทสารเมือกช่วยเคลือบและบำรุงกระเพาะอาหารประโยชน์ของกระเจี๊ยบเขียวหนึ่งด้านอาหารฝักอ่อนใช้ทำอาหาร เช่น ต้มจิ้มน้ำพริก ผัดแกง หรือใช้ในเมนูต่างชาติ เช่นซุป หรือสตูช่วยเพิ่มความหนืดในอาหาร เช่น ซุปข้น หรือแกงบางชนิด2ด้านสมุนไพรลดระดับน้ำตาลในเลือดช่วยเคลือบกระเพาะ ลดอาการกรดไหลย้อนลดอาการท้องผูกด้วยใยอาหารและสารเมือกที่ช่วยลำไส้3อื่น ฝักแก่สามารถใช้เป็นเมล็ดพันธุ์เป็นพืชคลุมดินที่ช่วยรักษาความชื้นในวิธีปลูกกระเจี๊ยบเขียวหนึ่งการเตรียมดินใช้ดินร่วนปนทรายที่ระบายน้ำได้ดี มีอินทรีย์วัตถุเพียงพอ2การเพาะเมล็ดแช่เมล็ดในน้ำอุ่นประมาณ 6-8 ชั่วโมงก่อนปลูกหยอดเมล็ดในหลุมลึกประมาณ 2-3 เซนติเมตร โดยมีระยะห่างระหว่างต้น 30-50 เซนติเมตร 3 การดูแลรดน้ำสม่ำเสมอ แต่ไม่ให้น้ำขังใส่ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยคอกเพื่อบำรุง กำจัดวัชพืชรอบต้น4การเก็บเกี่ยวฝักอ่อนพร้อมเก็บเกี่ยวเมื่อมีอายุประมาณ 40-60 วันหลังปลูกเก็บฝักก่อนที่จะเริ่มแข็งหรือแก่เกินไปกระเจี๊ยบเขียวเป็นพืชที่มีคุณค่าทางโภชนาการและปลูกง่าย เหมาะสำหรับทั้งผู้ที่ต้องการปลูกไว้รับประทานในครัวเรือนและเพื่อการค้าขาย